มุมด้านมุม ความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมในเรื่องความเท่ากันทุกประการนะ ก็ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีมุมเนี่ยเท่ากันสองคู่ และด้านที่เป็นแขนร่วมของมุมทั้งสองนั้นยาวเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะยาวเท่ากันทุกประการ ตัวอย่างให้เราพิจารณาสามเหลี่ยม ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด ก็คือตัวนี้สามเหลี่ยมซ้ายนี้ แล้วก็สามเหลี่ยม วาย เอ็กซ์ แซด คือสามเหลี่ยมทางขวานี้ ว่าทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการไหม เราก้อนแรกก็ดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์ให้โจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้มุม ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด มุมนี้เท่ากันกับมุม วาย เอ็กซ์ แซด สังเกตจะมีเครื่องหมายบอกแสดงความเท่ากันของมุมนะแปลว่าเรามีมุมเท่ากันและหนึ่งคู่ ต่อมาก็ดูสิ่งที่โจทย์ให้มาอีกอันนึง ก็คือมุม ดับเบิลยู แซด เอ็กซ์ มุมนี้ ดับเบิลยู แซด เอ็กซ์ กับมุม วาย แซด เอ็กซ์ สองมุมนี้มีขนาดเท่ากัน นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้ โจทย์ให้มุมเท่ากันมาสองคู่แล้ว มุมด้านมุม มีมุมเท่ากันสองคู่ และมุมที่เป็นแขนร่วมนั้น ยาวเท่ากัน มุมที่เป็นแขนร่วม ถ้าเรา อันนี้ ถ้าเราไม่มองทางขวานะ เราไม่มองทางขวา แล้วก็มองแต่ทางซ้าย เราจะมีมุมนี่อยู่ มุม ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด แล้วก็ เอ็กซ์ แซด ดับเบิลยู สองมุมที่เท่ากัน แขนร่วมของมันเนี่ย แขนร่วมของสองมุมนี้ ก็คือ อธิบายกัน นี่ สมมุติเรา ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด มานะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด เราสมมุติเราดูมุมนี้ มุมนี้ นี่คือมุม W มุมของมันเนี่ยก็จะมีแขนอยู่สองแขนก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ กับ ดับเบิลยู แซด อันนี้เขาเรียกว่าแขนของมุม ในทำนองเดียวกัน ไอ้มุม X ของเราเนี่ย ก็มีแขนของมันอยู่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด ของเรา ดับเบิลยู เอ็กซ์ ก็มีแขนอยู่สองมุมเอ้ยสองแขน ก็คือ ดับเบิลยู เอ็กซ์ แขนหนึ่งแล้วก็ เอ็กซ์ แซด แขนหนึ่ง ในทำนองเดียวกัน เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง ดับเบิลยู แซด เอ็กซ์ ก็มุมหนึ่งใช่ไหม มันก็มีแขนอยู่สองแขนก็คือ ดับเบิลยู แซด กับกับ แซด เอ็กซ์ สองแขนเหมือนกัน ทีนี้ แขนที่อยู่ระหว่างมุมทั้งสอง ก็คือแขนที่มันใช้ด้วยกันเนี่ยเห็นไหม แขนที่อยู่ระหว่างมุมทั้งสองก็คือ เอ็กซ์ แซด เอ็กซ์ แซด นี้เป็นแขนที่อยู่ระหว่างมุมทั้งสอง ก็จะได้เป็นตัวนี้อยู่ระหว่างมุมทั้งสอง ถ้าอยู่ในรูปมันก็คือเส้น แซด เอ็กซ์ ตัวนี้ ทีนี้เราก็ไปดูอีกรูปหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปก็ดูของฝั่งสามเหลี่ยม W ของสามเหลี่ยม วาย เอ็กซ์ แซด ในทำนองเดียวกัน มีมุม x กับมุม z อยู่ มุม x ก็มีแขนของมุมคือ xy อันนี้แขนหนึ่ง อีกแขนหนึ่งของมุม x ก็คือ xz ต่อมาเราก็มาดูแขนของมุม z บ้าง แขนของมุม z มุมนี้ก็จะมี zy เป็นแขนข้างที่หนึ่ง อีกแขนหนึ่งที่เหลือก็คือ xz เป็นอีกแขนหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าไอ้สามเหลี่ยมทั้งสองอันเนี้ยมันมีแขนระหว่างมุมทั้งสองคืออันเดียวกัน ก็สามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นด้านร่วม เพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวกัน แปลว่ามันใช้ด้วยกันอยู่ มันใช้ด้านนี้ด้วยกัน มันจึงเป็นด้านร่วม และก็ด้านร่วมเนี่ยมันมีความยาวเท่ากัน เพราะมันเป็นเส้นเดียวกันไง แค่มันใช้ด้วยกัน ก็สามารถบอกได้ว่าเรามี เรามีมุมทั้งสองมุมที่มันเท่ากัน อันแรกก็คือมุม x ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด กับ วาย เอ็กซ์ แซด อันนี้เท่ากัน เป็นมุมคู่แรกที่เท่ากัน ต่อมาเราก็มีมุมที่สอง ก็คือที่มันเท่ากันมุม ดับเบิลยู แซด เอ็กซ์ กับมุม วาย แซด เอ็กซ์ สองมุมนี้เท่ากัน เป็นมุมคู่ที่สองที่เท่ากัน และเราก็มีด้านระหว่างมุมทั้งสองที่มันเท่ากัน ด้านระหว่างมุมทั้งสองก็คือ เอ็กซ์ แซด มันมีขนาดเท่ากัน ตามที่เราเรียนมาความสัมพันธ์เมื่อกี้เลย สามเหลี่ยมสองรูปก็คือสองรูปนี้ ที่มีมุมเท่ากันสองคู่ อันนี้คู่แรก อันนี้คู่ที่สอง เท่ากันและสองคู่ และด้านที่อยู่ระหว่างมุมทั้งสองนั้น ที่มันเป็นแขนร่วมเนี่ย ของมุมทั้งสองก็คือตัวนี้ มันมีขนาดเท่ากัน ทั้งคู่ ก็คืออันแรกเนี่ย xz ของรูปสามเหลี่ยม ดับเบิลยู เอ็กซ์ แซด มันเท่ากันกับ xz ของสามเหลี่ยม วาย เอ็กซ์ แซด เพราะฉะนั้นจึงสามารถกล่าวได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุม ก็บอกความสัมพันธ์เขียนกำกับไว้ มจุด ดจุด มจุด